สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่คุณเล่นๆไปเถอะนะครับไปเล่นกัน ม้าเทียมเหรอ เขาเล่นเป็นม้าเทียมว่ะท่านผู้ชม เปิดอย่างสวยงาม ไปครับผมจ่อไว้ก่อน ดันขึ้นไป โอ้เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ดันขึ้นไปครับ ใช่ไหมเฮ้ยเหมือนฝนตกเลยท่านผู้ชม ไปเรามาเล่นกันดีกว่ามาเขาสีชมพูหวานแหววเลยของเราเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ กินครับผม แน่โคนหนีกระเด็นไปไกลๆไปครับดันครับ เราเอาม้ากินไปเลยนะครับเดี๋ยวเพราะว่าถ้าเอาเบี้ยกินเดี๋ยวมันมีปัญหาภายหลัง เขาเล่นเดินข้างว่ะ กระเถิบดีครับผม ไปโคนเราไปอีกตัว เล่นเล่นไปเถอะ มาเล่นกันโอ้เบี้ยมาแล้วไปครับเม็ดเราเตรียมทิ่มม้า เราทิ่มม้าได้ก่อน กินครับผม ไปครับกินเบี้ย เขาน่าจะป้องกันไม่ทันนะโอ้โห แม่เจ้า นี่กดดันครับกดดันเอาว่ะ หนีดีครับ แม่งผิวทันจนได้ว่ะ มา กินไหม คิดว่าเขาคงไม่กินหรอกครับเพราะว่าถ้ากินเดี๋ยวคนเราขึ้นไป แล้วเบี้ยเขาก็จะโดนตบอยู่ดีนั่นเอง เอาง่ายเอาง่าย แน่ต่อเรือว่ะ ถ้าเราดัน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  ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันกินเรือไปก่อนแล้วกันหนึ่งลำ โอเคไปดันตัวนี้ กินครับผมรอให้เขาเรือไปไกลๆนะครับ มาเขามาแล้ว ดันครับ รอให้เขากินเบี้ยแล้วเราก็จะลุกตัวนี้ แผนแม่งโคตรชั่วเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่ว่ะเดี๋ยวผิดจังหวะผิดจังหวะ กิน โอเคใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้วเดี๋ยวผมกำลังจะหงายตัวนี้ดีกว่า พร้อมกับไล่เรือนะครับ เรือเขาหนีไปตัวนู้นไปครับ ม้วนม้านิดนึง คิดว่าเขาน่าจะกิน2นะเอาโคนกินเบี้ยเรา แต่ว่าจริงๆอ่ะเราจะลุกกินเรือเขาแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหม เขารู้ว่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง ไปครับผมไล่เรือเขาให้กระเด็นไปไกลๆไปเรือเราไปอีกลำหนึ่ง ตอนนี้ทั้งแถบเรายึดไว้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปจอดหน้าขุนเขาครับอย่างนี้ ให้ขุนเขาต้องคิดดีๆก่อนจะทำอะไร ถ้าขุนเขาหนีเบี้ยหายครับผมนี่ เป็นไง มันจะหลอนไปเองนะครับ ป้ายล่อให้เขากินไปเลยเดี๋ยวเราจะม้วนนิดนึง โอ้โห ลุกทีหนึ่งดีครับผมรออะไรลุกไปก่อนหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้องกันตามป้องกันไม่ให้เรือเขาลงมาลุกครับ โอเค ผมดันตรงนั้นดันตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวโคนเขาหายนี่หว่ากินแม่งเลย โอเคต้องดูดีๆ มาตอนนั้น ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชม โถวะเม็ดมันปิดได้วะ ผมดันขึ้นไปตรงๆ เสียไงดี ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าถ้าผมเอาม้ากินโคนเขาขุนเขาจะต้องกินถูกไหมครับแล้วเรือเราจะตบลุกได้แต่ประเด็นคือไอ้เม็ดเขาอะมันบังเราได้ไง เม็ดเขามันบังเราอะครับ โอเคอ่ะผมก็เถิบมาฝั่งนี้หน่อยดีกว่า เฮ้ย เอาวะ โคนพี่จะมากินโคนพี่เหรอ อ่ะเราเจาะตรงนี้หน่อยดีกว่าให้ขุนเขา ออกไปครับ ขุนเขาจะหลอนไหม ขุนเขาไม่หลอนเว้ย ที่ผมเดินงี้เพื่อให้ขุนเขาหลอนหนีไปนะครับ ไม่หลอนวะขุนเขาไม่หลอนเขาทิ่มมาใส่ม้าเรา ผมกินไปเลยก็ได้ เขาไม่กล้ากินหรอกอ้าวกล้ากินท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเห็นแต้มสวยๆไหมครับ โคนผมจะสกรูลงมาตบเรือเขานะครับ กิน ขุนเขาจะเริ่มหลอน ไปครับผมเริ่มหลอนแล้วเว้ยเริ่มหลอนไปตบเม็ดให้หมด กิน น่าจะไม่เหลือแล้วมั้งครับคุณเล่นๆไปเถอะ ดันไปแล้ว โคนสองตัวกดเข้าไป ดันลุกไปเลย ม้าหายเดี๋ยวดูดีๆนะแม่งอัพขึ้นมาเขินเลยนะเนี่ย ยังหนีได้ครับยังมีรูหนี เอาครับ ลุกครับผมโอเค